สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันนะลูกซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ เนื้อหาการเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ครูออยจะพูดเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เด็กๆคะวันนี้เราจะทบทวนไปพร้อมกันในคลิปเลยครูออยจะไม่มีใบงานนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ซึ่งการทบทวนครูออยจะทบทวนในเรื่องของความยาวแล้วก็น้ำหนักนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะเด็กๆสำหรับการวัดความยาวนะลูก เราจะวัดความยาวเป็นเซนติเมตร ซึ่งในระดับป.1 เด็กๆได้ใช้ไม้บรรทัดในการวัดความยาวมาบ้างแล้ว และป.2 ก็เช่นกัน ถ้าเรามาโรงเรียนได้ตามปกตินะคะ เด็กๆถ้าเรียนถึงเรื่องความยาวครูออยก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติ โดยการวัดความยาวความสูงของอุปกรณ์การเรียนของเด็กๆ โดยใช้ไม้บรรทัด เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เด็กๆต้องมีในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนคือไม้บรรทัด บางคนครูออยสังเกตเห็นว่าซื้อไม้บรรทัดทุกวันเลย เพราะว่าหลังจากซื้อเสร็จเด็กๆไม่เก็บไม่รักษาของของตัวเอง บางคนซื้อมายังไม่ถึงวันหักแล้ว เอามาเล่นกันเล่นฟันดาบกัน ไม่ดีนะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเนื้อหาของเรากันเลยนะลูก การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ ซึ่งเซนติเมตรครูออยบอกตั้งแต่ในเรื่องของความยาวแล้วว่าเซนติเมตรมันยาวเราสามารถเขียนย่อได้ใช่ไหม ย่อได้โดยมีซอโซ่กับมอม้า แล้วอย่าลืมใส่จุด เพราะฉะนั้นเซนติเมตรเราเขียนย่อได้ว่าซอมอแล้วก็จุดนะคะ ซึ่งเซนติเมตรนะลูกจะเป็นหน่วยการวัดความยาวของสิ่งของขนาดเล็กนะคะ ที่มีความยาวไม่มาก ยกตัวอย่างเช่น กาวหลอดที่ครูออยนำรูปภาพมา ซึ่งกาวหลอดเราจะนิยมวัดความยาว ซึ่งการวัดความยาวจะเป็นแนวนอนนะคะ แล้วนอกจากนี้ในหน่วยของเซนติเมตร เราก็จะวัดในเรื่องของความสูง ซึ่งความสูงเวลาวัดจะเป็นในรูปของแนวตั้ง แบบนี้เราเรียกว่าแนวนอน แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราเรียกว่าแนวตั้ง แบบนี้คือวัดความยาว แต่ถ้าเป็นแบบนี้วัดความอะไรลูก วัดความสูง และการวัดทุกครั้ง เลขศูนย์จะต้องอยู่ที่จุดเริ่มต้น เช่นครูออยต้องการวัดว่าปากกาแท่งนี้ยาวเท่าไหร่ ครูออยก็จะวางไม้บรรทัดแล้วเอาเลขศูนย์ให้ตรงกับจุดนี้ จากนั้นครูออยก็จะทำการตรวจสอบว่าจุดสุดท้ายตรงนี้ตรงกับเลขอะไร ถ้าตรงกับเลข 5 ปากกาแท่งนี้ของครูออยก็ยาว 5 เซนติเมตรนะคะ เหมือนกับตัวอย่างที่นำมาให้ดู เราเริ่มที่ขวดน้ำ ขวดน้ำเราจะวัดความสูง เด็กๆสังเกตดูนะ ขีดเริ่มต้นของเครื่องมือคือไม้บรรทัดอยู่ที่เลขศูนย์ จากนั้นไปจนถึงจุดที่เป็นฝาขวด เราก็ไปดูว่าตรงกับเลขอะไร แล้วเราก็ไปอ่านค่า ซึ่งตัวอย่างนี้ขวดน้ำสูงตรงกับเลข 12 เพราะฉะนั้นขวดน้ำจึงสูง 12 เซนติเมตร หรือเขียนแบบย่อๆว่า 12 ซม แล้วก็จุดนะคะ ถัดมานักเรียนมาดูกาวหลอด กาวหลอดครูออยวัดความยาว ซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือตามขีดเลขศูนย์ จากนั้นจุดสุดท้ายตรงกับเลข 9 เพราะฉะนั้นกาวหลอดของครูออยยาว 9 เซนติเมตรหรือ 9 ซม นะคะ ผ่านไหมในเรื่องของการวัดความยาวแบบเป็นเซนติเมตร เซนติเมตรเขียนย่อว่าซม และเซนติเมตรจะวัดสิ่งของที่มีขนาดเล็กความยาวไม่มากนะคะ แบบนี้วัดความยาว แต่ถ้าเป็นแนวตั้งวัดความสูงนะลูกนะไปต่อกันเลยนะคะ ถัดมานะคะเป็นตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างนี้นักเรียนได้เรียนมาบ้างแล้วนะคะสำหรับใครที่ลืมเนาะสำหรับการวัดโดยมีไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือครูออยมีสิ่งของที่ต้องการวัดอยู่ทั้งหมด 5 อย่าง มีใบไม้ มีดินสอ มีแปรงสีฟัน มีสีเทียนแล้วก็มีไขควง ซึ่งทั้งหมด 5 อย่างนี้ครูออยอยากได้ความยาว จึงวางเขาในแนวนอนนะคะ จุดเริ่มต้นตรงกับเลขศูนย์หมดเลยเห็นไหม จากนั้นความยาวจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะต้องดูจุดสุดท้ายของสิ่งของแต่ละอย่าง เริ่มที่ใบไม้ จุดสุดท้ายอยู่ที่เลข 4 ใบไม้ยาว 4 เซนติเมตร ถัดมาคือดินสอ ดินสอจุดสุดท้ายอยู่ที่เลข 8 ดินสอยาว 8 เซนติเมตร ถัดมาคือแปรงสีฟัน แปรงสีฟันตรงกับเลข 11 แปรงสีฟันยาว 11 เซนติเมตร ถัดมาคือสีเทียน สีเทียนตรงกับเลข 5 สีเทียนยาว 5 เซนติเมตร และสุดท้ายคือไขควง ไขควงตรงกับเลข 7 ไขควงก็ยาว 7 เซนติเมตรนะคะ ผ่านเนาะสำหรับเรื่องการอ่านค่าความยาวในหน่วยเซนติเมตร เครื่องมือง่ายๆสำหรับระดับชั้นป.1 ป.2 จะเป็นไม้บรรทัดนะคะไปต่อกันเลยค่ะ นอกจากอ่านค่าความยาวแล้วก็มาทบทวนในเรื่องของการอ่านค่าความสูง ซึ่งความสูงสิ่งของเราจะวัดเขาในแนวตั้ง ตัวอย่างที่ครูออยนำมาจะมีขวดน้ำ มีแจกัน มีกล่องดินสอ แล้วก็มีแก้วน้ำ เรามองด้วยตาเปล่าเราคาดคะเนได้แล้วว่าสิ่งที่ยาวที่สุดคือแจกัน จากนั้นลองมาคือกล่องดินสอ แล้วก็เป็นขวดน้ำ และสิ่งที่สั้นที่สุดเตี้ยกว่าเพื่อนก็คือแก้วน้ำใช่ไหมลูก แต่เราต้องการวัดเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ชัดเจน เราจึงทำการวัดความสูง โดยใช้ไม้บรรทัด ซึ่งพอเอาไม้บรรทัดมาเริ่มวางที่จุดเริ่มต้นเลข 0หมดแล้ว จากนั้นเรามาดูว่าจุดสุดท้ายของแต่ละสิ่งนั้นตรงกับเลขอะไร ขวดน้ำตรงกับเลข 12 เพราะฉะนั้นขวดน้ำสูง 12 เซนติเมตร ถัดมาคือแจกัน แจกันตรงกับเลข 14 แจกันก็ 14 เซนติเมตร ถัดมาคือกล่องดินสอ กล่องดินสอตรงกับเลข 13 ก็ 13 เซนติเมตร แล้วก็แก้วน้ำตรงกับเลข 8 ก็คือ 8 เซนติเมตรนะคะเนาะไม่งงนะลูกในเรื่องของความยาวจะเป็นแนวนอน แต่ถ้าเป็นความสูงจะเป็นแนวตั้งนะคะ โอเคนะ ถัดมานะคะครูออยจะทบทวนในเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักก็จะมีเครื่องต่างๆ ซึ่งเครื่องมือที่คุ้นเคยคือเครื่องชั่งสปริง และในบทเรียนของเราจะเน้นใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ เด็กๆพร้อมจะทบทวนในเรื่องของน้ำหนักหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องน้ำหนักนะคะ เครื่องชั่งแต่ละชนิดเนาะเขาก็จะมีหน่วยในการอ่านของเขา เพราะฉะนั้นครูออยจะทบทวนตรงนี้ก่อน ถ้าเป็นเครื่องชั่งสปริง หน่วยก็จะมีกิโลกรัม มีกรัมแล้วก็มีขีด แต่ถ้าเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัว หน่วยจะเป็นกิโลกรัมแล้วก็กรัม ถ้าเป็นเครื่องชั่งไฟฟ้า หน่วยจะเป็นกรัม ถ้าเป็นเครื่องชั่งสองแขน หน่วยจะเป็นกรัม แล้วก็เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง หน่วยจะเป็นกิโลกรัม ซึ่งเด็กๆจะได้ลงมือในการอ่านค่าของสิ่งของโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ หลังจากที่โควิดคลี่คลายแล้วนะลูกนะครูออยจะให้เด็กๆได้ปฏิบัตินะคะ แล้วเด็กๆยังจำตรงนี้ได้หรือไม่ในเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนัก ซึ่งที่เรียนผ่านมาครูออยได้ย้ำว่าให้เด็กๆลองท่องแล้วอัดคลิป เราจำตรงนี้ได้ติดตัวเราไปตลอดชีวิตลูก เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาท่องไปพร้อมๆกันสัก3รอบเนาะ รอบที่1เริ่ม1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีด1ขีดเท่ากับ100กรัม1กิโลกรัมเท่ากับ1,000กรัม รอบที่2ค่ะ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีด1ขีดเท่ากับ100กรัม1กิโลกรัมเท่ากับ1,000กรัม รอบที่3ค่ะ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีด1ขีดเท่ากับ100กรัม1กิโลกรัมเท่ากับ1,000กรัม ฝากให้ไปจำหน่วยตรงนี้ให้ดีนะคะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างหน่วยต่อหน่วยเนาะ และสำหรับกิจกรรมทบทวน เราจะทำพร้อมกันในคลิปเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องเขียนอะไรทั้งนั้น และวันนี้วันศุกร์คณิตศาสตร์ครูออยไม่ได้ให้ทำใบงาน แต่อยากจะให้เด็กๆร่วมตอบคำถามกับครูออยระหว่างที่เรียนผ่านวิดีโอนะคะ โอเคไหม สัญญากันก่อนนะว่าจะตอบนะคะ พร้อมเนาะ เรามาดูกิจกรรมทบทวนกันก่อน กิจกรรมแรกจะเป็นการอ่านค่าความยาว ครูออยเตรียมไม้บรรทัดแล้วก็เตรียมสิ่งของมาทั้งหมด 5 อย่าง เด็กๆมาช่วยครูออยอ่านว่าแต่ละอย่างเขามีความยาวเท่าไหร่ ซึ่งพอเด็กๆอ่านนะครูออยก็จะเอาตัวเลขมาเขียนเนาะเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูออยแทรกปากกาก่อน พร้อมนะคะ เราเริ่มที่สีเทียนก่อน เด็กๆลูก สีเทียน ยาวเท่าไหร่ลูก จุดสุดท้ายของสีเทียนตรงกับอะไรคะลูก จุดสุดท้ายของสีเทียนตรงกับเลขอะไรลูก ตรงกับเลข 5 เพราะฉะนั้นสีเทียนยาว 5 ครูออยเติม ถัดมาหวีสีส้มยาวจุดสิ้นสุดตรงกับเลขอะไรลูกตรงกับเลขอะไรคะตรงกับเลข9เพราะฉะนั้นหวีสีส้มยาว9เซนติเมตรอ่ะครูออยเติมเลข9จากนั้นแปรงสีฟันแปรงสีฟันยาวตรงกับเลขอะไรนี่ลูกเขาไม่ได้มีมาให้ตรงกับเลขอะไรคะถ้าเราเปรียบเทียบดู แปรงสีฟันจะตรงกับเลขอะไรลูก ตรงกับเลข10อ่ะครูออยเขียนให้ตรงกับเลข10ปากกา ปากกาตรงกับเลขอะไรลูกตรงกับเลข9อ่ะตรงกับเลข9และอันสุดท้ายดินสอ ดินสอตรงกับเลขอะไรลูกดินสอตรงกับเลขอะไรลูกดินสอตรงกับเลข8ตอนนี้เราก็อ่านค่าของสิ่งของได้แล้วว่าแต่ละอย่างนั้นมีความยาวเท่าไหร่ โดยข้อ1สีเทียนยาว5เซนติเมตร ข้อ2หวียาว9เซนติเมตร ข้อ3แปรงสีฟันยาว10เซนติเมตร ข้อ4ปากกา ยาว9เซนติเมตร และข้อ5ดินสอยาว8เซนติเมตรหลังจากที่เราอ่านค่าและนำค่าความยาวของแต่ละอย่างมาเขียนแล้วนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งของที่ยาวที่สุดคือแปรงสีฟันซึ่งยาว10เซนติเมตรและสิ่งของที่สั้นที่สุดคืออะไรลูกคือสีเทียนซึ่งยาวแค่5เซนติเมตร และนอกจากนี้ยังมีสิ่งของ2อย่างที่มีความยาวเท่ากันคือหวีแล้วก็ปากกาซึ่งมีความยาวคือ9เซนติเมตรผ่านไหมลูกสำหรับการอ่านค่าผ่านนะคะเนาะอ่ะถ้าผ่านไปต่อกันเลยเด็กๆไม่ต้องเขียนอะไรทั้งนั้นลูกตอบคำถามกับครูออยพอค่ะคลิปวันนี้นะคะใบงานก็ไม่มีให้ทำด้วยเนาะ ถัดมานะคะครูออยให้มาในเรื่องของความสูงของเด็กมีแตงกวาแตงโม แล้วก็แตงไทย แตงกวาสูง85เซนติเมตรแตงไทยแตงโมสูง96เซนติเมตรแล้วก็แตงไทยสูง90เซนติเมตรเด็กๆตอบคำถามครูออยดังๆเลยลูกว่า ข้อ1คนที่สูงที่สุดคือใครลูกแตงกวาแตงโมหรือแตงไทย แตงโมก็คือเด็กผู้ชายที่อยู่ตรงกลางสูงที่สุด ซึ่งเขาสูงเท่าไหร่ลูก ซึ่งเขาสูง 96 เซนติเมตรอ่ะ เดี๋ยวครูออยตอบให้ก่อนเลย แตงโมนะคะ ข้อที่ 1 เราจะตอบว่าแตงโม อ่ะ เดี๋ยวครูออยเขียนก่อนนะ ข้อ 1 แตงโมนะคะ ซึ่งแตงโมสูงเท่าไหร่ลูก ซึ่งแตงโมสูง 96 เซนติเมตร จากนั้นคนที่เตี้ยที่สุดคือใครลูก คนที่เตี้ยหรือตัวเล็กที่สุดคือแตงกวา ซึ่งแตงกวาเขาสูงเท่าไหร่คะ สูง 85 เซนติเมตรอ่ะ ตรงนี้ครูออยก็จะได้ชื่อของแตงกวา ซึ่งแตงกวาสูง 85 เซนติเมตร และข้อ 3 ให้เรียงลำดับความสูงจากสูงที่สุดไปหาคนที่เตี้ยที่สุด เพราะฉะนั้นแตงโมคือคนที่ 1 คนที่ 2 คือแตงไทย และคนที่เตี้ยหรือตัวเล็กที่สุดคือแตงกวานะคะ ครูออยขอเขียนตรงนี้นะลูก คนแรกคือใครคะ คือแตงโม ถัดจากแตงโมคือแตงไทย และคนที่ตัวเล็กหรือเตี้ยที่สุดคือแตงอะไรลูก แตงอะไรคะ แตงกวา ง่ายไหมสำหรับการอ่านค่าความยาวความสูง ไม่จำเป็นต้องอ่านเพื่อให้ได้ตัวเลข นอกจากอ่านได้ตัวเลขแล้วเรายังสามารถนำมาเปรียบเทียบนำมาวิเคราะห์ได้ด้วยนะคะ ผ่านเนาะง่ายมากเลยใช่ไหมลูก ถัดมานะคะจะเป็นการทบทวนเรื่องน้ำหนัก จะพาเด็กๆอ่านค่าที่อยู่ในเครื่องชั่งสปริง แล้วมาเขียนว่ากี่กิโลกรัมกับอีกกี่ขีด เพราะฉะนั้นครูออยจะใช้2รูปนี้ก่อนจะขยายให้ก่อน ส้มเด็กๆอย่าเพิ่งไปสนใจนะคะ สนใจลำไยกับปลานิลก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านค่าของลำไยว่าหนักเท่าไหร่ เด็กๆสังเกตให้ดีนะว่าเข็มผ่านเลข1กิโลกรัมมาแล้ว แล้วเข็มก็มาอยู่ที่ขีดเล็ก เรานับจากเลข1มาว่ากี่ขีดลูก 1 2 3 4 และ 5 เพราะฉะนั้นแล้วลำไยหนัก1กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ กับอีก5ขีด ครูออยก็จะเขียน1กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดนะลูก1กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะลูก1กิโลกรัมกับอีก5ขีด จากนั้นเรามาดูปลากันต่อ ปลาหนักกี่กิโลกรัมกับอีกกี่ขีด ซึ่งผ่านเลข1มาแล้ว เด็กๆช่วยครูออยนับทีลูกว่าผ่านมาอีกกี่ขีดเด็กๆนับนะคะ ระหว่างนี้ครูออยจะเปลี่ยนสีนะ ได้คำตอบหรือยังเอ่ยว่า1กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดลูก กับอีก2ขีด เพราะฉะนั้นแล้วปลาก็เลยหนัก1กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดนะคะ กับอีก2ขีด ผ่านไหมสำหรับลำไยกับปลาผ่านเนาะจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อในฝั่งขวามือของครูออยนะคะไปกันเลย ถัดมานะคะจะเป็นส้มแล้วก็ปู เดี๋ยวครูออยแทรกปากกาขึ้นมาก่อน เด็กๆคะส้มหนักกี่กิโลกรัมลูกผ่านเลข2มาแล้วแต่มาดูซิว่าผ่านเลข2มาอีกกี่ขีดผ่านมา1 2 3และ4เพราะฉะนั้นส้มหนักเท่าไหร่ลูกหนัก2กิโลกรัม ส้มหนัก2กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดคะกับอีก4ขีด2กิโลกรัมกับอีก4ขีด ถัดมามาช่วยครูออยดูว่าปู หนักกี่กิโลกรัมแล้วก็อีกกี่ขีดซึ่งปูมีหลายตัวมากเลยเพราะฉะนั้นเวลาเรามาดูเข็มจึงไปอยู่ที่ตัวเลขที่มีค่ามากๆซึ่งผ่านเลข5มาแล้วก็ต้อง5กิโลกรัมแล้วอีกกี่ขีดลูก5กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะเด็กๆช่วยครูออยนับทีลูก5กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะลูก5กิโลกรัมกับอีก1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นปูหนัก5กิโลกรัม5กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดนะคะลูก5กิโลกรัมกับอีก5ขีดนะคะผ่านไหมสำหรับการอ่านค่าของเครื่องชั่งสปริงในหน่วยของกิโลกรัมแล้วก็หน่วยขีดผ่านนะคะถ้าผ่านเดี๋ยวไปดูกันต่อ ถัดมานะคะจะเป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักซึ่งไม่ต้องไปวัดอะไรเลยครูออยกำหนดมาให้แล้วและกิจกรรมนี้เด็กๆได้ทำแล้วด้วยใช่ไหม เป็นตุ๊กตาหมี 4 ตัว ตัวที่ 1 หนัก 1 กิโลกรัมกับอีก 1 ขีด ตัวที่ 2 หนัก 5 ขีด ตัวที่ 3 หนัก 900 กรัม และตัวที่ 4 หนัก 7 ขีด เพราะฉะนั้นตัวที่ 3 หน่วยเขาเป็นกรัม เราอยากจะเปลี่ยนให้เขาอยู่ในหน่วยขีด เพราะฉะนั้นแล้วยังจำการเปรียบเทียบหน่วยได้ไหม 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม เพราะฉะนั้น 900 กรัมก็เท่ากับกี่ขีดลูก 900 กรัมก็เท่ากับ 9 ขีด เพราะฉะนั้นครูออยเขียนเปลี่ยนก่อนเลยว่า 900 กรัมก็คือ 9 ขีด มาเริ่มดูที่ข้อที่ 1 ตุ๊กตาตัวที่หนักที่สุด หนักเท่าไหร่ หนักที่สุดคือตัวที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวที่ 1 เขาหนัก 1 กิโลกรัมกับอีก 1 ขีด เราก็จะเอาคำตอบนั้นมาเขียน คำตอบอยู่ข้างล่างของตุ๊กตาตัวที่ 1 ลูก 1 กิโลกรัม 1 กิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่คะ กับอีก 1 ขีด ถัดมาโจทย์ข้อที่ 2 ถามว่า ตุ๊กตาตัวใดหนักน้อยที่สุด ตัวไหนลูก ตัวที่ 2ครูออยก็เขียนตัวที่ 2 และข้อที่ 3 โจทย์ถามว่า ตุ๊กตาตัวที่ 4 หนักน้อยกว่าตัวที่ 2 เท่าไหร่ ตุ๊กตาตัวที่ 4พูดผิดลูก หนักมากกว่า คุณครูออยขอโทษนะคะ หนักมากกว่าตัวที่ 2 ตัวที่ 4 หนัก 7 ตัวที่ 2 หนัก 5 เพราะฉะนั้นระหว่าง 5 ไป 7 ห่างกันอยู่เท่าไหร่ลูก 5 แล้ว 6 แล้วก็ 7 เพราะฉะนั้นตัวที่ 4 หนักมากกว่าตัวที่ 2 อยู่ 2 ขีด เราก็จะใส่คำตอบ 2 แล้วก็ขีดนะคะ โอเคไหมสำหรับในเรื่องของความยาวแล้วก็น้ำหนักที่ครูออยนำมาทบทวนเด็กๆในวันนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นเนื้อหาเก่าๆที่เราเรียนมา ถ้าเราเรียนแล้วไม่มีการทบทวน บางคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสนุกสนานไหมสำหรับคลิปนี้ ได้ตอบคำถามกับครูออยไปด้วยกันในคลิปเลยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนไม่ใช่แค่วิชาคณิตศาสตร์ ทุกวิชาเลยยิ่งดี แล้วฝากในเรื่องของการฝึกอ่านด้วยนะคะลูกนะจ๊ะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ